ไม่ต้องกลัว ระเบิดยังอยู่ไกลมาก ตรงนี้ปลอดภัยดี
สวัสดีทุกคน ฉันชื่อ แฟรงค์ ริก เพื่อนเก่า
พวกเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วย พวกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
<laughs> ในสงครามไม่มีใครบริสุทธิ์ ไม่มีผู้ชนะและผู้แพ้ ฆาตกรหรือว่าเหยื่อ และฉันจะมาไถ่บาปให้ ตื่นได้แล้วเพื่อน เรามีเหตุผลที่มาที่นี่ เรามีภารกิจ นี่มันส่วนหนึ่งของแผน
ฉันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนแกอีกแล้ว ไมค์ ไทสัน
เงินฉันอยู่ไหน ทองอยู่ไหน
ฮักทอร์ จูเลียส บิยอนสัน เดอะเมาน์เทน จากซีรีส์ Game of Thrones นักรบมฤตยูดำ